ก็วัน เราเลยมาวัดธาตุพนมนะครับ วันนี้จังหวัดนครพนม นะ หลังจากผ่านเรื่องร้ายๆมา เราก็จะมาแวะไหว้พระก่อนขอพรให้มีสิ่งดีๆบ้างนะฮะ เดี๋ยวจังหวะนี้ผมกินก่อนนะทุกคน นี่นะครับเป็นสะพานมิตรภาพไทยลาวนะฮะ ยาวประมาณกิโลนะโลนึง ยาวประมาณ2 กิโลนะครับ โลหนึ่ง2 โลแล้วก็ ฝั่งโน้นก็จะเป็นอย่างนี้ นิดหน่อยแสงไฟนิดหน่อยแต่ดูฝั่งเรานะครับ ไม่คนวิบวับจัดฝั่งเรา มันเฟี้ยวอยู่แล้วเพื่อน นี่นะ แล้วเราก็จะหาที่นั่งกัน ลมเย็นๆนะครับ พี่น้อง วันนี้ ก็ไปเจอเหตุการณ์มาหลาย ๆ อย่างนะ ก็ จะบีบคลิปลง YouTube อีกทีหนึ่ง ก็จะมาเดินริมเนี้ย ก็จะเป็น คล้าย ๆ ตลาดนัด คล้ายๆเหมือนมีงานวัดแบบบ้านเราอ่ะ ใช่คล้ายๆงานวัดงานอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าไฟมันฟุ้งฟิ้งไงแต่ฝั่งนี้ฟุ้งฟิ้งแต่ฝั่งนู้น ก็ไม่ฟุ้งฟิ้งเหมือนบ้านเรานะ ฝั่งนู้นก็จะมีตึกรามบ้านช่องอยู่ แต่ฝั่งเราผมนึกว่ามีงานวัดนะตอนแรกดูดิ แล้วก็จะมีร้านอาหารริมแบบนี้
สวัสดีนะครับผมสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับสวัสดีครับ
นะ ปุ๊บ
ขอบคุณมากนะครับผมขอบคุณครับ
มีดนตรีสดเหมือนตลาดนัดงานวัดบ้านเรา
คืนนี้จันทร์นวลคง มองแล้วคิดถึงแต่เธอ ใจฉันนั้นมองเธอ ถามว่าเธออยู่ที่ใด รอเธอลง
ก็ ไม่มีอะไรมากนะก็เป็นร้านอาหารแบบนี้นะทุกคน แล้วเดี๋ยวเรา เดี๋ยวเดินก่อนเดี๋ยวมีอะไรดีๆเดี๋ยวถ่ายดูใหม่ เนี่ยเขาจะเป็นร้านอาหารเรียงไปเลยริมน้ำโขงไปเลย ยาวไปเลยนะคนเยอะมากเลย นะครับทุกคน โอเคครับ คือคนที่จะมานั่งกินร้านอาหารเนี่ยก็จะเหมือนแบบว่า ได้นั่งริมน้ำนะครับแล้วก็ได้มองสะพานสวยๆแล้วก็ เห็นฝั่งประเทศลาวนะครับแล้วก็ ฝั่งนี้นะ เป็นอารมณ์ที่แบบว่า ฟิลน้ำอ่ะ ลมเย็นมากนะลมโกกตลอดเลย ใช่ ต้องมาให้ได้สักครั้งหนึ่ง นะครับลมเย็นตลอดลมพัด ชิวๆยุงไม่มีนะ หอยย่างสดๆอร่อยมากรสชาติเหมือนปลาหมึกเลย ที่เห็นก็จะมีแบบร้านชาบูเนื้อย่างหมูกระทะนะ แต่ส่วนใหญ่ ชาบูเนื้อย่างหมูกระทะ เจียวฮ้อนจิ้มจุ่มอะไรพวกนั้นปลาเผาพวกนั้น ก็อาหารทั่วๆไป แต่ว่า น
ไฟฉายไฟฉายไฟฉายเปิดไฟฉายหน่อย
โอ้โอ้ Happy birthday to
สุดแล้วมีแค่นี้ที่หาได้
Happy birthday Happy birthday
มึงอะได้หลุดมึง
ถ่ายวิดีโอถ่ายวิดีโอนะครับ
อุ้ยเฮียไม่ใช่ เทียนธรรมดาด้วยสัตว์
Happy birthday to you
เทียนเป่าไม่ดับ
ต้องเป่าจนกว่าถ่านจะดับอ่ะ
เช็ดเช็ด
ไม่ใช่เป่าเทียนนะเป่าถ่าน
เอาเลยรอบเดียวพอ
ไอสัตว์อะไรเนี่ย
ว่าแล้วไอ้เฮีย
โอ้ ไอโฟนเปื้อนเลย
ใช่
<laughs>
กูมันใส่เมงวันเกิดมึงทุกปีเลยที่มูไปเที่ยวเนี่ยกูมันใส่แห้ง ไม่เชื่อเลย
ถ่ายล้วนๆเลย
เป็นไงบ้างครับ
ยังเศร้าอยู่พี่
ไอ้เครียดอยู่ครับรถโดนจูบ
คนนี้นะครับคนนี้ครับ เฮียเต็มหน้าเลย
ไอ้อันดา ไอ้อันดาจำหน้าไว้นะ
ไม่เห็นไข่บนตู้เย็นด้วยไอ้เหี้ย
ไข่แล้วนั่น
เออ โอ้โหเลย
เฮี้ยจริงๆ
กูอุตส่าห์แพ้ไข่ไปเธอกินมึงนี่ อย่างนี้เลยอ่ะ
ผมว่ากระเด็นใส่ผมด้วย
เที่ยวทุกปีแม่งวันเกิดมันทุกปีเลย มันใส่เว้ย
พี่เอกสนวน